สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับแม่วี Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาปลูกนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะให้ออกดอกพร้อมกันนะคะออกดอกออกสวยออกดอกพร้อมกันนะคะเราจะมีวิธียังไงนะคะเราไปรับชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ดินนะคะดินแม่วีก็จะใช้เป็นดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ผสมใบก้ามปูนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็แม่วีผสมปุ๋ยคอกนะคะ คือจะปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นะคะแม่วีมีนะคะ แม่วีก็จะผสมปุ๋ยขี้ไก่นะคะ นิดนึงนะคะประมาณนี้แหละค่ะประมาณถ้วยนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ แม่วีก็จะใช้ทรายนะคะ ใช้ทรายผสมด้วยนะคะ นะคะผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะมี เครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็จะมีวิตามิน บี ต่างๆนะคะ ช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ดอกของเรานะคะออกดอกดีนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะออกดอกได้ดีนะคะคุณผู้ชม ไม่เหี่ยวแห้งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็นี่เลยผงชูรสนะคะก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะช่วยบำรุงนะคะต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เราปลูกใหม่ๆนะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะบำรุงรากนะคะบำรุงต้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็แล้วก็นี่เลยค่ะเปลือกไข่นะคะแม่วีจะตำไว้นะคะตำใส่กระปุกไว้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราจะทำยังไงนะคะให้เป็นพุ่มสวยๆนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องผสมดินก่อนนะคะ ผสมดินเลย แม่วีจะใช้ทรายนะคะปุ๋ยคอกนิดนึงแล้วก็ แล้วก็ดินนะคะผสมใบก้ามปูนะคะ ดินนี้จะใช้เป็นดินร่วนนะคะร่วนซุยนะคะ เพื่อเขาจะได้ แทงรากได้ ดีขึ้นนะคะ คุณผู้ชม ดินที่เราผสมนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะผสมนี่ด้วยค่ะ เปลือกไข่นะคะที่แม่วีตำไว้นะคะ แม่วีก็จะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะก็จะช่วยนะคะ ให้แพรเซี่ยงไฮ้ดอกไม้ของเรานะคะ เจริญเติบโตดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะมี สารอาหารเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย จากนั้นนะคะแม่วีก็จะใส่กระถางเลยนะคะ นี่ค่ะจะมีพวกเศษนะคะเศษใบก้ามปูนะคะคุณผู้ชมเศษพืชผักใบไม้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นสารอาหารอย่างดีเลยนะคะสำหรับที่จะไป บำรุงนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะคะที่เราปลูกนะคะ เมื่อเราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมนี่เลยค่ะ ต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เคล็ดลับนะคะ เราจะทำยังไงนะคะให้ เป็นพุ่มสวยนะคะออกดอกพร้อมกันนะคะ แม่วีมีเคล็ดลับนะคะ เราจะต้องทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เรานำนะคะต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเราเอาใบข้างใต้นี้ออกนะคะข้างล่างนี่ค่ะ นะคะรูดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะเดี๋ยวเขาก็ออกมาใหม่นะคะ เมื่อเรารูดอันนี้นะคะใบนะคะใบตรงนี้ออกแล้วนะคะคุณผู้ชม เรานำแบบนี้เลยค่ะเอามาเรียงนะคะให้เสมอกันนะคะให้ตรงนี้ค่ะตรง ตรงดอกเนี่ยนะคะเสมอกันนะคะนี่ค่ะ นี่เลยเราเรียงให้เสมอกันนะคะ เวลาเราไปปลูกนะคะ เราไปปลูกให้เสมอกัน จากนั้นดอกก็จะออกมาพร้อมกันเสมอกันเลยนะคะเป็นพุ่มสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วีจะเรียงให้เสร็จก่อนนะคะ นี่เลยค่ะแม่วีจะเรียงนะคะเรียงตรงนี้ให้เสมอกันเลยนะคะ จากนั้นเราตัดนะคะ ตัดตรงนี้เลยนะคะมาเราไม่ต้องปลูกเอาเอายาวๆนะคะเอาสั้นๆนะคะ นี่ค่ะเราตัดไปเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปปลูกนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะเราเรียงให้เสมอกันเราตัดให้เสมอกันนะคะ เรานำไปปลูกเวลาเขาออกดอกออกมานะคะเขาก็จะออกดอกพร้อมกันนะคะเสมอกันนะคะสวยงามมากเลยนะคะ จากนั้นเราปลูกเลยค่ะ ส่วนดินนะคะ คุณผู้ชมจะรดน้ำก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าไม่รดก็ได้นะคะ เรา เพราะว่าเราเขาปักชำง่ายนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเราปลูกเราจะต้องปลูกให้เสมอกันนะคะ ดอกเขาก็จะได้ออกมา เรียงสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ เราปลูกทีๆนะคะก็จะได้เป็นพุ่มสวยค่ะ เราไม่ต้องปลูกห่างนะคะ ถ้าห่างแล้วมัน แบบเขาก็จะออกดอกกระจัดกระจายนะคะ จะไม่สวยนะคะ เราปลูกทีๆนะคะ แล้วเราปลูกให้เสมอกันเลยนะคะ แล้วเราเขาออกดอกค่ะ จะออกพร้อมกันนะคะ แม่วีจะเลือกตุ่มๆนะคะ ตุ่มๆแบบนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะออกดอกให้เราด้วยนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะแม่วีก็ นี่ค่ะปลูกเกือบเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราเราเราปลูกเสมอกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เวลาเขาออกดอกนะคะ เขาจะออกเสมอกันเลยนะคะเป็นพุ่มสวยงามมากเลยนะคะ เมื่อเราได้ลักษณะนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้ ต้นแพรเซี่ยงไฮ้ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ออกดอกพร้อมกันเป็นพุ่มสวยงามนะคะจากนั้นแม่วีก็จะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะแม่วีก็จะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝานะคะแม่วีจะใช้ ใส่ลงไปเลย เพื่อให้เขาชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะเราปลูกใหม่ๆนะคะเราต้องบำรุงก่อนนะคะ หนึ่งฝานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยนะคะบำรุงราก เพิ่ม ให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะบำรุงรากนะคะบำรุงพืชผัก บำรุงดอกให้เข้าออกดอกสีสวยนะคะออกดอกเร็วนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนละลายให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะรดน้ำนะคะเนี่ยค่ะ วีรดน้ำเลย ปลูกง่ายๆนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ รดน้ำเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ ไปวางในที่กลางแดดนะคะเพราะว่าคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะชอบอยู่กลางแดดนะคะเวลาออกกลางแดดแล้วนะคะ เขาจะออกสีสวยนะคะให้เราได้เห็นนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ ให้เป็นพุ่มนะคะให้ออกดอกพร้อมกันนะคะสวยงามนะคะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่แม่วีปลูกไว้นะคะแม่วีก็จะปลูกในกระถางไว้นะคะ ดอกเขาก็จะออกพร้อมกันเลยนะคะนี่ค่ะ ออกเป็นพุ่มนะคะออกดอกพร้อมกันเลยนะคะ มีหลากหลายสีนะคะคุณผู้ชมสีขาว สีชมพูนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกดอกพร้อมกันเลยนะคะดอกใหญ่ด้วยนะคะ สีสวยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวิธีปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะให้ออกดอกพร้อมกันนะคะพร้อมบำรุงด้วยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็ทำได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะแม่วีขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชม ที่ติดตามรับชมนะคะจนจบคลิปนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ